สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนวัตกรรมที่บอกเลยว่าเรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังสุดๆ จากโรงเรียนแห่งหนึ่งในบ้านเรานี่เองครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราเกี่ยวกับการสร้างทักษะพื้นฐานสำหรับกีฬาอย่างวอลเลย์บอลไปเลย เคยสังเกตกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเด็กสมัยนี้ดูการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยจะคล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อนเลยนะ คือไอ้ช่องว่างทางการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆนะครับ ทั้งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็คุณครูด้วย โดยเฉพาะหลังช่วงที่เราเจอโรคระบาดกันมาเนี่ย เวลาหน้าจอของเด็กๆ มันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูทางออกของเรื่องนี้ เราต้องเข้าใจถึงต้นตอของปัญหากันก่อนครับ
ทักษะพวกนี้เนี่ยเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวอักษรของกีฬาเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเรายังสะกดกอไก่ขอไข่ไม่ได้ การจะไปอ่านหนังสือเป็นเล่มๆ หรือเล่นกีฬาที่ซับซ้อนเนี่ยมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่แหละครับคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดจริง
เรื่องนี้มีกรณีศึกษาที่น่าเสียดายมากๆเลยครับ เกิดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีปิงเมือง มีนักเรียนชื่อภาคินเป็นรุ่นพี่ที่เป็นกำลังหลักของทีมเลยนะ แต่เกิดข้อเท้าพลิกง่ายๆ ระหว่างซ้อม จนสุดท้ายต้องถอนตัวจากการแข่งขันไป เรื่องนี้แหละครับที่จุดประกายคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมนักกีฬาที่ตั้งใจซ้อมขนาดนี้ถึงต้องมาหยุดกลางคัน เพียงเพราะรากฐานร่างกายที่ไม่มั่นคง
เอาละครับ พอเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อเลยว่า ทางออกที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเนี่ยมันคืออะไร
และนี่คือคำตอบครับ 9 9 ขยับกาย ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย แค่ตาราง 9 ช่องที่ตีไว้บนพื้นนี่แหละครับ คือหัวใจของนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลวัดศรีปิงเมือง เพื่อจะสร้างทักษะการเคลื่อนไหวทั้งหมดขึ้นมาใหม่ เรียกว่าเริ่มกันตั้งแต่ศูนย์เลย
ความยอดเยี่ยมของมันก็คือการรวมเอา 4 อย่างนี้เข้าไว้ด้วยกันครับ ตัวตารางก็เป็นเหมือนสนามฝึกซ้อมส่วนตัว แบบฝึกก็จะไล่ระดับจากง่ายไปยากช่วยพัฒนาทักษะอย่างเป็นระบบ มีดนตรีเข้ามาสร้างความสนุกแล้วก็ช่วยเรื่องจังหวะ แล้วก็ยังมีวิดีโอสาธิตเป็นต้นแบบที่ชัดเจนอีก โหทำให้การเรียนรู้มันครบเครื่องแล้วก็น่าสนใจขึ้นเยอะเลยครับ
และทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าคิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีรากฐานทางทฤษฎีที่แข็งแรงมากๆเลย มาจากแนวคิด Active Learning ของ Bruner ที่เชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยมันเกิดจากการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเจ้าตาราง 9 ช่องนี้แหละครับ คือเครื่องมือที่ทำให้ทฤษฎีนี้มันเกิดขึ้นจริงได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูในสถานการณ์จริงกันบ้างครับ ไปดูกันว่าโปรแกรมนี้ถูกนำไปใช้ยังไง ผ่านเรื่องราวของนักเรียนคนหนึ่ง เด็กชายโมคือตัวอย่างที่ชัดเจนของความท้าทายนี้เลยครับ คือเขามีปัญหาในการประมวลผลตัวอักษร การอ่าน แต่กลับมีพรสวรรค์เรื่องดนตรีและจังหวะมากๆ ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดความกังวลในการเรียนพละในช่วงแรก ๆ
ประเด็นสำคัญเลยก็คือ ครูเคนได้ใช้หลักการที่เรียกว่า Universal Design for Learning หรือ UDL ครับ คือแทนที่จะใช้คำสั่งที่เป็นตัวหนังสือ ท่านก็เปลี่ยนมาใช้เป็นการ์ดภาพกับเสียงกลองเป็นสัญญาณแทน แค่นี้แหละครับ มันทำให้โมสามารถเรียนรู้แล้วก็เคลื่อนไหวตามจังหวะได้ดีเท่ากับเพื่อนคนอื่นๆเลย โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องการอ่านมาขวางกั้นอีกต่อไป
แล้วพลังของเพื่อนก็สำคัญมากๆครับ การให้เพื่อนอย่างปุนกับมายามาช่วยแนะนำโมเรื่องการทรงตัว คอยให้ feedback ทันทีด้วยภาษาง่ายๆ มันทำให้โมมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่จะลองผิดลองถูก และนี่คือหัวใจของความสำเร็จเลยครับ ครูเคนตั้งสิ่งที่เรียกว่ากติกาความสำเร็จย่อยขึ้นมา อย่างเช่น อ่ะ วันนี้ลองทรงตัวให้ได้แค่ 5 วินาทีก่อน พอทำได้ก็ค่อยๆ เพิ่มเป็น 10 วินาที พอโมทำเป้าหมายเล็กๆ พวกนี้สำเร็จ ความมั่นใจมันก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา ซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่า หลักการนี้ได้ผลจริง ๆ
แน่นอนครับว่าทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่แค่กิจกรรมสนุกๆไปวันๆนะครับ แต่มันคือโครงการวิจัยและพัฒนาที่ทำกันอย่างจริงจังตลอด 10 เดือนเต็ม กับนักเรียนที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ทั้งหมด 22 คน
คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ หลังจากเวลาผ่านไปทั้งหมดนั้นแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมา มันเป็นยังไง มันได้ผลจริงหรือเปล่า นี่คือตัวเลขที่ผมว่าน่าทึ่งมากนะ 41.28% นี่ไม่ใช่คะแนนรวมนะครับ แต่มันคือเปอร์เซ็นต์ที่คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดในแบบฝึกทักษะชิ้นหนึ่ง ลองนึกภาพทักษะที่พัฒนาขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งสิครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและมีนัยสำคัญมากจริง ๆ กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำผลลัพธ์ให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ จะเห็นเลยว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนการทดสอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 41 แต่พอผ่านการฝึกฝนไป คะแนนมันพุ่งไปอยู่ที่เกือบ 59 นี่คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่พิสูจน์ได้ทางสถิติเลยนะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นข้อมูลที่ชี้ชัดว่าโปรแกรมนี้มันได้ผลจริง ๆ โอเค คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วทักษะพื้นฐานที่ฝึกในตาราง 9 ช่องเนี่ย มันจะถูกนำไปใช้ในสนามจริงได้ยังไง โดยเฉพาะกับเป้าหมายหลักของโครงการนี้เลยนะ นั่นก็คือการพัฒนาทักษะการโยนลูกวอลเลย์บอลสำหรับนักเรียนชั้นม.1 ครับ และนี่คือภาพที่เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ การทรงตัวที่ดีจากตาราง 9 ช่อง มันก็นำไปสู่การยืนที่มั่นคงตอนเตรียมจะเสิร์ฟหรือส่งบอล ความคล่องแคล่วก็ช่วยให้เราปรับตำแหน่งร่างกายเพื่อโยนบอลให้แม่นยำขึ้นได้ และการตอบสนองที่รวดเร็วก็คือหัวใจของการตัดสินใจว่าจะส่งบอลไปทางไหน ทั้งหมดนี้คือพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยครับในการสร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุยังน้อย
เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาถอดบทเรียนสำคัญสำคัญจากกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆนี้กันครับ
บทเรียนจากเรื่องนี้มีหลายข้อเลยนะครับ ข้อแรกคือมันแสดงให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ราคาแพงเลย เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ 2 คือการออกแบบการสอนที่คิดมาอย่างดี เพื่อนักเรียนทุกคนเนี่ยมันสามารถดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมาได้จริง ๆ และที่สำคัญที่สุด มันแสดงให้เห็นบทบาทของคุณครูในฐานะนักวิทยาศาสตร์ในห้องเรียนเลยนะ ที่คอยสังเกต ปรับปรุง และสร้างสรรค์วิธีการสอนใหม่ๆ เพื่อนักเรียนของตัวเอง และย้ำเตือนเราเสมอครับว่า รากฐานการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่ง คือบันไดก้าวแรกสู่ความเป็นเลิศ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่อาจจะสำคัญกว่าตัวเลขและทักษะกีฬาด้วยซ้ำก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเด็กๆเองครับ พวกเขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สุขภาพกาย สุขภาพใจดีขึ้น และมองการเคลื่อนไหวร่างกายในแง่บวก ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิต สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่าเราจะนำบทเรียนจาก ก้าว 9 ขยับกายนี้ ไปต่อยอดเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับเยาวชนของเรา ไม่ใช่แค่ในโลกของกีฬา แต่รวมถึงในโลกของการศึกษาในภาพรวมได้อย่างไรอีกบ้าง